โอ้โห งูตัวนี้ตัวใหญ่มากครับ ผมสันนิษฐานนะครับ ว่าน่าจะเป็นงูเหลือมนะครับ ตัวนี้ตัวใหญ่มาก ใครพอจะรู้บ้างครับว่าเป็นงูอะไร ตัวใหญ่มากครับ ดูดูแลบลิ้นด้วยครับ ลำตัวนี่ยาวมากนะ ขวางถนนเลยนะครับ งูตัวนี้ ใหญ่มาก แต่ จากที่ผมทราบมานะครับ ผมดูบริเวณที่หัวเขาเนี่ยเขาไม่มีลูกศรเนาะเขาไม่มีลูกศรนะครับ ลายข้างลำตัวออกสีเหลืองๆลักษณะเนี้ยนะครับเนี่ยที่เห็นในภาพนะครับในในวิดีโอ ผมคาดว่าน่าจะเป็นงูเหลือมนะครับนะดูหัวนะครับ ถ้าเป็นงูหลามน่าจะมีลูกศรถูกต้องไหมครับ นะใครรู้ช่วยบอกด้วยนะครับยังไงก็ ฝากกันด้วยนะครับ กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ กดแชร์ให้ด้วยก็ยังดีเลย ถ้าเจออะไรแปลกๆใหม่ๆเนี่ย ผมจะได้นำมาเสนอได้นะครับ ถ้าเจออะไรแปลกๆใหม่ๆ ผมก็จะได้นำมาเสนอนะครับ นี่มันก็กำลังจะเลื้อยกลับนะครับนะจะเลื้อยกลับนะครับ จากฝั่งเดิมที่เขามาเนี่ยนะครับ จากฝั่งเดิมที่เขามาเนี่ยกำลังจะเลื้อยกลับ เดี๋ยวถ้าเขาเลื้อยกลับเนี่ย ผมจะเข้าไปถ่ายใกล้ๆให้ดูนะ ช่วงกลางลำตัวช่วงลำตัวอย่างเงี้ย เพราะว่าตรงเนี้ยตอนเนี้ยผมเข้าไปไม่ได้ ผมกลัว เพราะว่าเขาจ้องดูผมตลอดเลยนะครับนะ นะแต่ก็ใจดีสู้เสือนะครับ ใจดีสู้เสือ ก็ใจดีสู้เสือนะครับ ถ้าไม่งั้นก็ จะไม่ได้เห็นเนาะ <laughs> พี่น้อง งูใหญ่ขนาดนี้ นี่ผมกำลังเข้าไปแล้วนะครับ นี่ดูเนี่ย ผมซูมเข้าไป แต่ทีนี้เดี๋ยวผมจะนำโทรศัพท์เข้าไปใกล้ๆเลย ครับรอชมนะครับ รอชม น่ากลัวมากนะครับ กลัวด้วยนะครับนะ ที่จริงงูก็ไม่ใช่เป็นสัตว์ที่น่ากลัวขนาดนั้นหรอกครับนะแต่ผมเองเนี่ยเป็นเป็นคนที่กลัวงูนะ อืม ผมเองเป็นคนที่กลัวงูครับ ก็เลย เนี่ยดูนะครับนะใกล้ๆเนี่ยเป็นยังไงโอ้โห งูเหลือมใช่ไหมครับ ลายแบบนี้ ใหญ่มากนะครับนะ ใหญ่จริงๆเลย ดูครับ จะเอามือไปจับก็ไม่กล้าครับ อันนี้ผมนำนำโทรศัพท์เข้าไปใกล้ๆเลยเนี่ย นำโทรศัพท์เข้าไปใกล้ๆเลยนะครับ ดูครับโอ้โห ใหญ่จริงๆครับ